ไปพบทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่ามากตามบันทึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2504 ครับขณะที่พระองค์เสด็จที่วังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลักกิโลเมตรที่ 176 พระองค์ให้ขบวนเสด็จของรถขบวนเนี่ยหยุด พระองค์ก็ลงไปหยิบลูกยางนาที่หล่นตาม พื้นเนี่ยนะครับและพระองค์ก็บอกว่ายางนาเนี่ยมีแต่คนตัดใช้สอยเป็นจำนวนมากสมควรที่จะศึกษาวิจัย หลังจากนั้นพระองค์ก็เอาไปเพาะที่ดาดฟ้าวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็เอามาปลูกวันที่ 28 กรกฎาคมคล้ายวันประสูติของพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่สวนจิตรลดาเนื้อที่4 ไร่ 2 งาน1,000 กว่าต้น ท่านทราบไหมครับว่าหลังจากยางนาอายุ 3-4 ปี 5 ปีพระองค์มาสร้างเรือนต้น อยู่ในป่ายางนาคือมาสร้างกระต๊อบนอนเฝ้ายางนาที่สวนจิตรลดาพระองค์ รักยางนามากทรงโปรดยางนามาก